ขึ้นมาสิผู้ว่าขึ้นมาบนเวทีเนี่ยมาเลย มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ
เราจะมีเรื่องแล้ว
เดี๋ยวจะมีดราม่าแล้วจะมีดราม่า
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ คนกาญบุรีเขายังให้กูมาเล่นเมืองกาญเลยมึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ มึงไม่ได้คิดเหรือว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอ่ะ คิดว่ามึงมีอำนาจเหรอมึงเป็นผู้ว่ามึงมีอำนาจเหรอ กูไม่ได้เป็นผู้ว่ากูเป็นแค่แอ๊ดคาราบาว กูไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นแต่กูพูดความจริงและกูนำเสนอความจริงและกูทำเพื่อชาติบ้านเมืองแบบจริงๆกูไม่ได้เป็นข้าราชการแบบพวกมึงที่ เพื่อให้ได้ตำแหน่ง จะเข้ามาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าใช้อำนาจโดยรู้แก่อำนาจนะครับ ต้องเกรงใจ ชาวบ้านเขาบ้างที่เขาเกิดเป็น ประชาชนคนจังหวัดสุพรรณมาก่อนมึง ไม่ใช่มึง เป็น เป็นผู้ว่าแล้วมึงคิดว่ามึงใหญ่คนเดียวไอ้กูเกิดมาก่อนมึง อาบน้ำร้อนเมืองสุพรรณมาก่อนมึงกูน่ะเป็นคนส่งปิ่นโตให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยก่อนจนพี่ชายกูเป็นผู้ว่าจนน้องชายกูเป็นผู้ว่าแล้วมึงไอเด็กเมื่อวันซืนมาเป็นผู้ว่าแต่ผู้ว่าขึ้นมาบนเวทีนี้มาเลย มันอยู่ป่ะมันอยู่ป่ะ เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ คนกาญบุรีเขายังให้กูมาเล่นเมืองกาญเลยมึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอมึงไม่ได้คิดเหรอว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอ่ะ คิดว่ามึงมีอำนาจเหรอมึงเป็นผู้ว่ามึงมีอำนาจเหรอ กูไม่ได้เป็นผู้ว่ากูเป็นแค่
กิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ลดรูปแบบนะฮะเราไม่ได้มีการจัดแสดงคอนเสิร์ตเลยนะในช่วงงานดอนเจดีย์ที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยที่เลื่อนจากมกรามาจัดประมาณเดือนเดือนมีนาเมษาเนี่ยเราเราไม่มีการแสดงคอนเสิร์ตเลยเรามีการแสดงแค่ศิลปวัฒนธรรมของกลุ่มกลุ่มศิลปวัฒนธรรมภายในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีส่วนตรง คอนเสิร์ตที่เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งตรงนี้เอกชนเดิมทุกปีที่ผ่านมาเอกชนจะเป็นคนรับจัดเองซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับถ้าจะมาขอมาขอจัดแต่แต่เราก็ต้องเอ่อต้องมาพิจารณาตามมาตรการของสบค แต่ที่สำคัญครับ มันจะต้องมีเอกชนมาขอว่าจะจัดไหมณตอนนั้นไม่มีเอกชนมาขอครับ เพราะว่าผมเชื่อว่านะเอกชนรายไหนก็ในสถานการณ์นั้นไม่อยากมาจัดหรอกเพราะว่ามันจัดแล้วมันจะอาจจะ ไม่กำไรก็ได้อาจจะพบกับความขาดทุนก็ได้เพราะว่าคนน่ะยังไม่ค่อยกล้าออกมาท่องเที่ยวนะครับตรงจุดนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ให้เห็นว่าจังหวัดสุพรรณบุรีกีดกั้นการแสดงหรือ ศิลปวัฒนธรรมต่างๆผมก็เรียนตรงนี้ไม่มีนะครับ